พ่อใหญ่หูสิบินแล้ว <laughs> โมเมนต์
แม่นน้องเป็ด
<laughs> พ่อใหญ่หู <laughs> กระโปรงบานกาสั่นว้ายมีแต่ชุด
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
สวยๆ
กด
หาย
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ตาเอ วันนี้เราจะมาแกะกล่องของฝากกันนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ของฝากมาถึงแล้วจ้า เอาพอเจมาเปิดเบิ้งมันคืออะไรข้างใน
ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามจ้า
ติ๊กตอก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 
ระเบิดบ่
ติ๊กตอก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 
ยังดังคือระเบิดแต่ติ๊กตอกติ๊กตอก
ขนม
ขนมติ
หอมหอม
หอมติ
ทอง
โอ้ย คนล่อลุ่นก็ล่อลุ่น
ทอง
จังแมนลี่ล่า
ทอง2 บาท
ทอง2 บาทค่าดองครึ่งแสนบ่ว้ายเด็กน้อยมาล่อลุ่น มันไม่ใช่ของหนูนะ
เราจะขนมอยู่
มันเป็นขนมบ่หรือมันเป็นอีหยังคือมาล่อนี่
หอมเนาะ หอมเนาะกว่าเนาะ
หากว่าก็หอมติโว้ว้าว อันนี้ต้องใส่ของพี่ปีแน่ๆเลยนี่ใหญ่ๆแบบนี้โอเคไหนเอาวางไว้ก่อน นี่แม่เอาโบขึ้นก่อนนี่แม่เออนี่
หยัง
โอ้ยโบของสาวหน่อยได้นี่
โบนะ
เออของหูอันดีของหูสองข้างนี่ดีนี่นี่เขาก็มีเป็นคู่ของเขาอยู่นี่นี่โอ้พ่อใหญ่ซิมนี่
นี่กระโบ
โอ้นี่กระโบหน่อยอุ้ยตาหักแต่อีเฮ้ยอันนี้ของพี่ปีวะฮะสงสัยอันนี้ของพี่ปีแล้วนี่
นี่กระโบ
แล้วอันนี้ของสาวน้อยนี่
นี่โบ
น้อยๆนี่ของใบข้าวนี่
โบ
โอ้หลายหลายอันหลายอันหลายคู่
โบใหญ่นี่จะค่อยโบพี่ปี
อันนี้ของพี่ปีนั่นละแมนเฮ้ยยังตาหักแท้
หงเหิน มีปีก
เฮ้ยมีปีกด้วย
ปีกกระเสื้อ ผีเสื้อ
เอาอันเพื่อดีๆบ้างหันข้างหลังกันมาดีๆเออ
เสื้อราตรี
<laughs> พ่อใหญ่หัวพ่อใหญ่หูสิบินแล้ว <laughs> โมเมนต์
เอาแม่นน้องเป้
ฮะ
โอดมาจะใส่หัว
เป๊เป้พี่โอ๊ตมาโมเมนต์สิเอาโจมเอิกเล่นเล่นเป็นนางฟ้าที่เหลือ
เอาแปลกันไปปีกเนาะมันมีปีก้
โอ ยพ่อใหญ่เสียมก็จังแม่นสร้างคิดเนาะเจ้าเนาะเขามาให้ลูกสาวอู้สวยมากเลย เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูนะคะ ว้าว น่ารักแท้ มีปีกด้วย ปีกหงน้อย
โป้ง
เอ้ยนี่กระโปรงโอ้พอดีละใส่เดิน เพราะว่า ตอนนี้ก็ออกเดินได้แล้วนะคะ เราจะใส่เดินนี่มีสายเกาะตูดพร้อม สายเกาะหาง นี่อะหันหลังหันหน้าโชว์ยังสิตัวโอ้ย เนาะ อุ้ยสวยสวยสวยชุดแรกผ่านไป ชุดที่สอง โอ้กางเกง ว้าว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 อะไรเนี่ยมีดอกด้วย <laughs> เป็นย้อยแบบนี้แม่นบ่ โอ้เป็นย้อยแบบนี้กางเกงกางเกง
อันนี้ปลูกทั้งดาก
อันนี้ปกตูดนี่ปกตูดอย่างนี้ มันกลับอยู่จังสีลาล่ามใส่ลงไปนี่เป็นกางเกงขายาว เอ้ยคือตาหักแท้ เอ้ย มีเสือบอมาเบิ่งดู
อันนี้มันจะใส่ชุดกระโปรง
โอ้อันนี้กระโปรงกระโปรงนี่เป็นชุดนี่เป็นชุดเลยนี่
นี่กระโปรง
โอ้ ชุดสวยมาก อันนี้ชุดเอี้ยมมีกระเป๋าด้วย <laughs> มีกระเป๋าน้อยด้วยแม่แม่เอ้ยเอามาหยอดกระเป๋าเด้อนี่เด้อ
เฮ้ยหยอดกระเป๋า
มาหยอดกระเป๋าเด้อ
เออมีการไปเต็นเน็บ
พูดละกระเป๋าห้อยข้างเอ้ยคัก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  <laughs> แต่ละชุดสวยมากเลย
แต่มัน สร้างสรรค์ได้
เอามีอีกไหม ความคิดสร้างสรรค์มากว้าวนี่อีก
โอ้
โอ้สวยจังเลย <laughs> ว่าไงหู <laughs> กระโปรงบานขาสั้นว้ายมีแต่ชุดสวยๆ
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดพุ่นน่ะ
บ่แม่นนั่นน้องเป้น้องโอนสิมาใส่สติล่ะโอ
ลั่น ปัดลั่นปัด เอวลั่น
้ย
โอ้น้องเป้ใส่แท้
มีโบพร้อมเด้เบิ่งหันหลังมา โบผูกใส่ขางมาพร้อมค่ะย่านลืมย่านลืมหมู่ย่านลืมพวก <laughs> อันนี้คือโบของชุดนี้นะคะอู้สวยสวยสวยเอา เออคือสวยแต่
โบแดงก็เลย
ชุดต่อไปนะคะ โอ้อันนี้ของพี่ปีนะคะ ไหนของอีหลาหน่อยดี ปาด
พี่จะตื่นไหม
สร้างนางแบบว่ะนางแบบบ่คือ ชุดกับบักยางสวยแต่ว่านางแบบนี่บ่จวดบ่จาดเลย เอาไปใส่ให้นางแบบหน่อยดีกว่าผุนตื่นแล้ว
นี่
ขอบคุณนะคะชุดสวยๆจากชุด
<laughs>
1 2 3 4ชุดโอ้4ชุดนะคะ
โอ้ยตีโค้งได้เถอะ
ไปใส่ก่อน ไปใส่ให้สาวหน่อยพุ่นพุ่นตื่นมาแล้ว
ดิกตายเท่า
เฮ้ยเฮ้ยหนูมีปีกอ้ยาอ้ยาสวยจังเลยลูกสาวน้อยมีปีกจ้า เออตาหักแท้อะตึงลงตึงลงตึงลงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีกพึบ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 ไปตามพ่อแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อจะไปเอาพี่ปีเข้ามามาพี่มาพี่ เดี๋ยวพี่ปีก็จะใส่โบนะคะเดี๋ยวเข้ามาเล่นกับน้องไปแล้วตามพ่อไปแล้ว เอ้ย ไปแล้วนั่งฟ้าหน่อยสิไปรับพี่แล้วจะไปรับพี่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้พี่ก่อน นั่งฝ่าหน่อยเออเปิดอะ <laughs> ว้าย นางฟ้าน้อยนอนเกียก <laughs> ไปแล้วปีกปื้อวับปื้อวับปื้อวับ <laughs> ไอ้นี่ โอ้ ไปนอนที่นอนอย่างดีเลยค่ะ ปูที่นอนไว้ให้นอนอย่างดีเลยจ้า ผุ่นเอ้ย ย่านชุดเปื้อนเอ้ย นางฟ้า นางฟ้า พูดอะ เอ๊ะ สวยแต่ว่า มานี่ มานี่ มาโชว์แม่ๆ ใกล้ๆ ก่อน เร็วๆ เร็วๆ โอ้ย ไปหาตัดไต่ทองเขาปีกเลยสิหักหู มาแล้ว มาแล้ว พี่ปีมาแล้ว
ครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว สาวสวยของเรา โอ้ ยกขาจังได้สูงแต่ โอ้ ไปข้างพอซะเนาะ ย่านบ่หวิด ย่านบ่หวิด เออ
ไปก็มีนะ
โอ้ย ปีก นางฟ้าปีกหักหลอดไต่ท้องแม่ <laughs> ว้าว โบแดงแสลงใจจ้า สวยมากนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ว้าย ว้าย กางเกงหลุด <laughs> โอ้ย อยากอายคนเด้ กางเกงหลุด <laughs> กระโปรงหลุด กระโปรงหลุด <laughs> หลอดตะไต่ท้องแม่เนาะ มันก็หลุดตัว ผุ่นตามพี่ต่อยต่อยเลย เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ แพ็คคู่ แพ็คคู่ อ่ะ สวยแพ็คคู่ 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 สวยแพ็คคู่หน่อย สวยแพ็คคู่หน่อยลูก เขาเอ้ย เขาเอ้ย โอ้ย ไปหมุนตะไต่นมเขา ไปเข้าตะเต้าเขานั่นตัว
สูง สูง บน สูง
เอ้ย เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ <laughs> ตามพี่อย่างเดียว ตามพี่อย่างเดียวตอนนี้ หนูติดพี่จ้า คน หนูติดพี่จ้า นางฟ้าน้อย นางฟ้าน้อย เอ๊ะ อันคะแนนบ่หลายได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ ชุดนั่น <laughs> คะแนนบ่พอ เพิ่นก็เลยให้ชุดมาส่ำนี่ <laughs> อุ้ย ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สวยมาก น่ารักด้วย มีปีกด้วย บินพุบพับพุบพับเลยนะ เอ้ย
ใจสวย
จ้าก่อน พี่ปี ใจสวยก่อนลูก ใจสวย
เสียง เสียง หวานๆ
ใส่เสียง
เสียง
ใส่เสียง
เสียงนะ
โอ้ โอ้
หวานๆ หวานๆ
เออ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ แม่ๆ โอ้ย ปีกหักหมดละ หลอดตะไต่ท้องแม่หลาย อาจจะแม่นเนาะ หลอดตะไต่ท้องเขา เออ ปุ่น หน่อยๆนี่เฟียพี่อย่างเดียวเลยปุ่น โอ้ยชุมนุมกันแล้วเบิ้ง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 ชุมนุมกันแล้วชุมนุมกันแล้วเออเออเอา วันนี้ใส่ชุดนี้นะคะใส่ชุดนางฟ้าเดี๋ยววันหน้าใส่ชุดใหม่อีกให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ จุใจกันไปเลยโชว์ความน่ารักนะคะของแม่ๆที่ส่งชุดมาให้นะคะเราจะใส่ให้ทุกชุดนะคะแม่ๆแต่จะช้าหรือเร็วนั้นก็อยู่ที่เวลานะคะ <laughs> อยู่ที่วันและเวลานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย โอ้ยไปเสี่ยงหยังอยู่นั่นเนาะ ออกมาโชว์เนี่ยเป็นหยังนางฟ้า บ่ยอมออกห่างแม่เลยบ่ยอมออกห่างพี่เลย ได้ชุดสวยอ่ะ เพื่อนพี่ปีก็ได้โบแดงแสลงใจค่ะ โบบักยางงาม วันนี้มาในโทนสีชมพู ฮะ